ช่องสเครีผี ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
เรื่องหลอกผีผีหลอก เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานานหลายปีแล้วเหตุการณ์นี้ผมจำได้ดีว่า ตอนนั้นผมอายุ สิบหก สิบเจ็ด ในทุกๆเย็นผมกับเพื่อนจะชอบชวนกันไปเล่นน้ำในคลอง ซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมหลักของหมู่บ้านมีอยู่วันหนึ่งผมกับเพื่อนๆก็เล่นน้ำคลองตามปกติ วันนั้นโชคดีจริงๆมีก๋วยเตี๋ยวเรือพายผ่านมาพอดี เพื่อนทุกคนในกลุ่มต่างก็ตะโกนออกไปพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ลุงลุงจอดเทียบเลยครับลุงชิดขอบเลยครับ ซึ่งก็เป็นปกติของพวกผมอยู่แล้วที่จะกินเป็นประจำก๋วยเตี๋ยวเรือของลุงแดงอร่อยที่สุด แต่ลุงแดงจะพายเรือก๋วยเตี๋ยวผ่านมาแถวที่พวกผมเล่นน้ำคลองทุกๆสามวัน วันนี้ผมกับเพื่อนอีกหกคนก็กินก๋วยเตี๋ยวเรือกันตามปกติ ลุงแดงแกขายก๋วยเตี๋ยวเรือชามละห้าสิบสตางค์กินทีไรก็อร่อยทุกที นั่งกินไปแบบท่าสบายๆของตามแต่ละคน จู่ๆในระหว่างที่พวกผมกำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นั้นสายตาของผมก็เหลือบไปเห็น สุนัขตัวหนึ่งลอยเน่าขึ้นอืดมาตามลำคลองซึ่งกำลังขึ้นอืดเต็มที่ พร้อมที่จะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อเหมือนกับภูเขาไฟที่ใกล้จะระเบิดแล้วก็ไม่ปาน ตอนนั้นผมนึกสนุกยังไงก็ไม่รู้อุตริรีบเดินไปหยิบเอาก้อนหินปาใส่หมาตัวนั้นทันที ก้อนแรกมันไม่เป็นอะไรพอก้อนที่สองเท่านั้นแหละเรียบร้อยเสียงดัง ปุยังกับภูเขาไฟระเบิดหนอนยัวเยียแตกออกแมลงวันแตกกระจาย และมันก็มาพร้อมกลิ่นอันสุดจะทนกลิ่นอันเหม็นเน่าสุดๆสุดท้ายก็วงแตก เพื่อนทุกคนต่างพากันเดินหนีตามมาด้วยเสียงกรนด่า ของเพื่อนเพื่อนไอเวนไอบ้าเอ้ยไอฉิกสุดท้ายก็เหลือแต่ลุงขายก๋วยเตี๋ยวเรือ กับผมแค่สองคนที่ทนอยู่กับสุนัขเน่าตัวนั้นแค่เรื่องกลิ่นผมพอทนได้ แต่สิ่งทนไม่ได้คือเรื่องหิวนี้สิผมก็นั่งทานก๋วยเตี๋ยวเรือต่อไปแบบยิ้มยิ้มกินก๋วยเตี๋ยวคู่กับหมาเน่าอร่อยจริงว้อย หลังจากกินเสร็จแล้วผมก็เดินกลับบ้าน แต่ก็ไม่ลืมคืนนี้ผมมีนัดพิเศษรวมตัวกับเพื่อนๆ เพราะเป็นวันเกิดของเพื่อนคนหนึ่งซึ่งพวกผมนัดกันไว้ตอนสามทุ่ม เจอกันที่เรือขนทรายลำใหญ่ผมก็อาบน้ำอาบท่าทำอาหารค่ำให้ตากับยายกิน ส่วนผมไม่ได้กินด้วยเพราะเตรียมท้องไว้กินงานวันเกิดเพื่อน พอถึงเวลาทุกคนก็มากันอย่างพร้อมเพรียงอาหารขนมน้ำหวานหลากหลายสีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่มีเพราะพวกผมไม่ได้กินเหล้ามันเปลืองตังค์ก็กินกันไปได้สักพักอยู่ๆผมก็นึกอุตริขึ้นมาอีกแล้วครับท่าน ผมชวนเพื่อนๆหลอกผีชาวบ้านที่พายเรือผ่านไปผ่านมาดีกว่า ซึ่งเพื่อนๆก็มีเสียงตอบรับดีมากๆเออเอาซิเออได้เลย บ้านเพื่อนผมคนหนึ่งอยู่ติดริมคลองเดินไปนิดเดียวก็ถึง พวกผมก็เตรียมอุปกรณ์ในการหลอกผีสิ่งที่เอามาก็มี มุ้งขาวๆหลังใหญ่มากแป้งขาวสีผสมอาหารสีแดงและก็ไฟฉายอุปกรณ์พร้อมคนพร้อม พอได้เวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆเด็กดีและแต่งหน้าได้คล้ายผีดีแล้ว พวกผมก็จัดการต่อตัวกันสามคนขี่คอกันแบบคณะสิงโต เอามุ้งคลุมตั้งแต่หัวลงไปชายมุ้งก็ปล่อยให้ปลิวไปปลิวมา ปากก็ทาสีแดงๆเหมือนกินเลือดมาก็ว่าได้ซึ่งผมจะอยู่บนสุดเพราะตัวเล็กสุด เฮ้ยเฮ้ยมีเรือมาแล้วหนึ่งลำเตรียมพร้อมนะพวกผมนัดแนะกันแบบเสียงกระซิบเบาๆ พอเรือผ่านมาได้ที่ตรงจังหวะผมก็เปิดไฟฉายส่องใส่หน้าตัวเองส่องจากใต้คางขึ้นไปบนหน้า แล้วก็ทำเสียงแบบเย็นเยือกไปไหนมากูอยากกินเลือด กำจริงๆนะตอนนั้นผมหลอกผีเองแต่ดันกลัวเองซะงั้น สิ้นเสียงโหยหวนสิ่งที่ตามมาคือคนพายเรือมองมาทางที่พวกผมปลอมเป็นผี ซึ่งคนคนนั้นก็มองอย่างตั้งใจมากๆมองอยู่อย่างนั้นประมาณสามสิบวินาที หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นก็พายเรืออย่างไม่คิดชีวิตจำพรวดจำพรวด พร้อมกับมีเสียงตะโกนเสียงดังฟังได้ชัดๆว่าผีหลอกไว้ปากก็ตะโกนไป มือก็จ้ำพรวดไปด้วยความเร็วสุดๆจุดที่พวกผมยืนหลอกผีอยู่นั้น ก็เคยมีคนจมน้ำตายและบางทีก็มีศพขึ้นอืดลอยมาติดอยู่ที่ตรงนี้ก็มี ซึ่งชาวบ้านลือกันว่าที่นี่เย็นสุดๆแต่พวกผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กจนโตก็ไม่เคยเจออะไร พอพวกผมเห็นคนกลัวผีแบบนั้นต่างก็พากันคิดว่าจะบาปหรือเปล่าว่า แต่พวกผมก็พากันหัวเราะออกมากันตัวขดตัวมาหัวเราะแบบไม่ออกเสียงทรมานจริงๆเหนื่อยมากๆจนพวกผมเล่นหลอกผีกันจนจะเที่ยงคืนแล้วซึ่งก็เห็นว่ามันดึกมากแล้วเลยต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน ทุกคนกลับหมดเหลือเพียงผมกับเพื่อนที่มีบ้านอยู่ริมคลองผมเลยแวะเข้าบ้านเพื่อนก่อนเดินไปคุยไปยังขำไม่เลิก เรื่องหลอกผีคนพายเรือผ่านไปพอไปนั่งคุยที่บ้านเพื่อนริมน้ำก็เริ่มดึกมากขึ้น บวกกับอาการเริ่มจะง่วงแล้วจึงบอกเพื่อนครูกลับบ้านก่อนนะ เพื่อนบอกครูเดินไปส่งไหมแต่ผมบอกมันไปว่าไม่เป็นไร ครูเดินกลับได้ครูไม่กลัวไปหลับพรุ่งนี้เจอกันพอผมเดินมาสักพักหนึ่งก็เป็นทางเปลี่ยว มืดมากไม่มีใครเลยแต่ก็พอจะมองเห็นทางนิดๆเพราะมีแสงจันทร์สาดส่องลงมาซึ่งจุดที่ผมกำลังจะผ่านนี้เคยมีคนโดนผีหลอกบ่อยมากๆทางเดินตรงนี้จะเป็นทางแคบๆแค่คนเดินสวนกันได้แต่ต้องเอียงตัวเวลาเดินสวนกัน มีต้นไทรใหญ่มากๆอยู่ข้างสะพานไม้แคบๆที่ผมเดิน ผมเดินไปอยู่ๆก็สะดุ้งแป้นไม้กระดานเกือบล้มหัวขมำลางไม่ดีละผมนึกในใจ ผมเริ่มเดินเร็วขึ้นอยากจะกลับถึงบ้านเร็วๆแต่เดินเดินมาจู่ๆผมก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินตาม เดินหนึ่งก้าวเสียงที่ได้ยินก็ตามมาหนึ่งก้าวผมใจเริ่มไม่ดีล่ะ เสียงเหมือนมีคนเดินซ้อนกันผมก็เลยตัดสินใจเอาว่าเป็นไงเป็นกัน ผมหันหลังกลับไปดูแต่ก็ไม่เจออะไรเสียงฝีเท้าที่เดินตามผมมาหายไป พอผมใกล้จะเดินผ่านต้นไทรนี้สิลมก็ไม่มีแต่ต้นไทรที่ตั้งตระหง่านอยู่ข้างหน้าผม มันสั่นอย่างแรงๆมากๆใบไม้ร่วงตกลงมาพอสมควรอะไรของมันว่าผมคิดในใจ แต่ตอนที่กำลังคิดอยู่นั้นก็ปรากฏว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างพุ่งทะยานมาด้วยความเร็ว สูง ซึ่งมันเป็นความรู้สึกของผมเองผมตัดสินใจหันกลับไปดูอีกทีก็ไม่เจออะไรเช่นเคย แต่ต้นไทรก็ยังสั่นไหวอยู่ลมก็ไม่มีผมไม่รู้สึกว่ามีลมพัดเลยทุกอย่างเงียบสนิทวังเวงจริงๆคิดได้ว่ามีผู้ใหญ่เคยบอกถ้าอยากจะเห็นผีก็ให้ก้มลงมองรอดใต้หว่างขา แล้วจะเห็นผีผมรีบจ้ำเดินเลยต้นไทรมานิดหน่อย เอาว่าลองสักตั้งเป็นไงเป็นกันผมตัดสินใจก้มลงไปมองรอดใต้หว่างขา สิ่งที่ผมคิดว่าชีวิตนี้ผมจะไม่มีโอกาสได้เห็นเวรกรรมจริงๆผมกลับได้เห็น เป็นเงาดำๆสูงใหญ่มากๆมองมาทางผมหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ปากเล็กเท่ารูเข็มมือใหญ่เท่าใบลานกำลังเอื้อมมือตวัดมาทางผม สมองผมยังไม่ทันได้สั่งการแต่สองขาของผมมันวิ่งพุ่งทะยานไปด้วยความเร็วสูงสุด แต่ก็ยังพอมีสติอยู่บ้างยังอุตส่าห์นึกถึงคำบอกเล่าของผู้ใหญ่ที่ท่านบอกว่า ถ้าไม่อยากให้ผีตามมาให้กระโดดแบบสลับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายสิบสองก้าว ผมก็วิ่งตามสูตรนี้แต่ละก้าวที่ผมกระโดดนั้นไกลจริงๆเหมือนตัวผมลอยได้สงสัยอาจจะเพราะตกใจมากๆจึงเกิดพลังแฝงพอผ่านสิบสองก้าวกระโดดแล้ว ที่นี้ละของถนัดผมและทางตรงไม่ต้องพูดถึง ผมวิ่งไปเร็วมากๆสายลมปะทะใบหน้า พอมาถึงตรงที่มีแสงไฟบวกกับเริ่มจะเห็นมีผู้คน มากขึ้นความเร็วในการวิ่งของผมก็ลดลงตามลำดับ ผมเหนื่อยมากขอพักหายใจก่อนเราเจออะไรวะ หลอกผีคนอื่นแต่ตัวเองโดนผีหลอกซะเอง พอเดินถึงบ้านได้ผมไม่อาบน้ำมันละคืนนี้ เข้าไปนอนซุกตัวใกล้คุณยายคุณยายจึงรู้สึกตัวตื่นมาถามผม เองเป็นอะไรว่าปกติไม่เคยนอนกับยายใกล้ชิดแบบนี้นี่ ผมก็เลยเล่าให้คุณยายฟังในสิ่งที่ผมได้เจอมา พอคุณยายได้ฟังก็หัวเราะ แล้วบอกผมว่าเองนี้มันน่านักเล่นอะไรไม่เล่น แล้วยายก็หัวเราะอีกเดี๋ยวตื่นเช้าเองไปกับยายนะ พอตื่นเช้ามาผมก็เริ่มหายกลัวละ ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นเรื่องผีไม่เคยอยู่ในหัว เมื่อคืนผมแค่วิ่งหนีมาตั้งหลักเลยเดินไปหายายถามยายว่า ยายจะพาผมไปไหนหรือครับยายบอกจะพาผมไปวัดคุณยายก็พาผมไปทำบุญ ถวายสังฆทานและกรวดน้ำให้กับสิ่งที่ผมเห็นกับเจ้ากรรมนายเวรและ ก็ขออโหสิกรรมต่างๆที่ผมได้กระทำอะไรลงไปจังหวะที่กำลังจะเดินออกมาจากศาลาวัด ผมก็ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งแกก็มาวัดเหมือนกันกับผมพอได้พูดคุยกันผมก็ได้รู้ว่า เป็นคนเดียวกันกับที่พวกผมไปหลอกผีแกเมื่อคืน ผมก็เลยสารภาพความจริงที่พวกผมไปหลอกผีแก แต่สิ่งที่แกบอกผมมานี่สิมันกลับทำให้ผมถึงกลับขนลุกขึ้นมาทั้งตัว พี่แกเล่าว่าแกเห็นมีคน สามถึงสี่ คนยืนอยู่ข้างๆที่พวกผมยืนหลอกผีอยู่ แต่ละคนหน้าตาเละเลือดไหลออกมาเต็มหน้าบางคนก็ไม่มีหัว พอได้ฟังแบบนั้นผมแทบเข่าอ่อนแต่ก็ดีแล้วที่ผมไม่ได้เห็นจะจะแบบพี่เขา ผมรีบเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังพวกมันพากันขนลุก บอกว่าจะไม่เล่นอะไรแบบนี้อีกแล้วถ้าเกิดเจอจริงๆแบบพี่เขาจะทำยังไง ปัจจุบันคุณยายของผมเสียไปแล้วครับด้วยวัย แปดสิบหก ปีถึงทุกวันนี้ข้าพเจ้าก็คิดถึงคุณยายตลอดครับ
เชอรี่ผี ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ